สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับหนิงเหล่าซื่ออีกแล้วนะคะ ในวิชา ไทยเหมือนเติมภาษาไทยนะคะ เมื่อวานนี้นักเรียนสอบไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ยากไหมอ่ะเดี๋ยวนี้เราซื้อจะสรุปคะแนนนะคะ แล้วก็มาบอกนักเรียนเนาะวันจันทร์หน้ากันแล้วกันนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องใหม่ เรื่องอะไรคะคำควบกล้ำคำควบกล้ำค่อนข้างที่จะยากนิดนึง แต่ถ้านักเรียนเข้าใจไม่ยากเลยนิงเราซื้อจะไม่อธิบายเยอะ นักเรียนฟังดีๆนะคะว่าคำควบกล้ำจะมีทั้งหมด สองแบบเท่านั้นค่ะ ก็คือจะมีแบบ ควบแท้ กับควบ ไม่แท้ คือมีแค่สองอย่างแค่นี้เลยวันนี้เราจะเรียนควบแท้ก่อนอ่านักเรียนควบแท้คืออะไรอ่ะควบแท้คืออะไรนะคะ นักเรียนดูนะ นักเรียนสังเกตได้ว่า ถ้าในคำคำนั้นมี สามตัวนี้อยู่จะมีอะไรคะ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ถ้ามีสามตัวนี้อยู่ในคำคำนั้นคำคำนั้นก็คือจะเป็นคำควบแท้อย่างเช่นคำว่า กราบ เห็นไหมคะ อืม อย่างเช่นคำว่ากร เห็นไหมคะ ก็คือถ้ามีถ้าเราสังเกตเห็นรอเรือ ลอลิง หรือว่าวอแหวนคำว่า กวาด อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมมันมีวอแหวนอยู่ด้วย จะเป็นคำควบแท้ วันนี้หนิงเหล่าซือจะพาทุกคนไปดูวิดีโอนะคะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้น อืม ถ้านักเรียนพร้อมแล้วตามหนิงเหล่าซือไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของคำควบกล้ำ คำควบกล้ำหมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน ผสมสระเดียวกัน และอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นสองตัวกล้ำกัน พยัญชนะตัวควบคือตัวหลังที่เป็นเสียงกล้ำจะมีเพียงสามตัว ได้แก่ รอเรือ ลอลิง และวอแหวน โดยคำควบกล้ำจะแบ่งออกเป็นสองชนิด ได้แก่คำควบกล้ำแท้ และคำควบกล้ำไม่แท้ ซึ่งในวันนี้เราจะไปเรียนกันในเรื่องของคำควบกล้ำแท้ คำควบกล้ำแท้ หมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน พยัญชนะตัวหน้าจะเป็นตัวกอไก่ ขอไข่ คอควาย ตอเต่า ปอปลา พอพึ่ง และพอพาน ส่วนพยัญชนะตัวหลังจะเป็นตัวรอเรือ ลอลิง และวอแหวน ประสมสระเดียวกัน เวลาอ่านจะออกเสียงพยัญชนะสองตัวพร้อมกัน เช่น กรอบ อ่านว่า กรอบ เรามาดูคำที่มีรอเรือเป็นตัวควบกัน ซึ่งจะมีพยัญชนะต้นได้แก่ กอไก่ควบรอเรือ ขอไข่ควบรอเรือ คอควายควบรอเรือ ตอเต่าควบรอเรือ ปอปลาควบรอเรือ และพอพานควบรอเรือ คำแรก กราบ อ่านว่า กราบ ขระ อ่านว่า ครุขระ ครก อ่านว่า ครก ตรง อ่านว่า ตรง แปรง อ่านว่า แปรง มะพร้าว อ่านว่า มะพร้าว ต่อมาเป็นคำที่มีลอลิงเป็นตัวควบ ซึ่งจะมีพยัญชนะต้นดังนี้ กอไก่ควบลอลิง ขอไข่ควบลอลิง คอควายควบลอลิง ปอปลาควบลอลิง ผอพึ่งควบลอลิง และพอพานควบลอลิง คำแรก กลอง อ่านว่า กลอง ขลุ่ย อ่านว่า ขลุ่ย คลอง อ่านว่า คลอง ปลา อ่านว่า ปลา แผล อ่านว่า แผล พลอย อ่านว่า พลอย ต่อมาเป็นคำที่มีวอแหวนเป็นตัวควบ จะมีพยัญชนะต้นได้แก่ กอไก่ควบวอแหวน ขอไข่ควบวอแหวน และคอควายควบวอแหวน คำแรก กวาง อ่านว่า กวาง ขวาน อ่านว่า ขวาน ควาย อ่านว่า ควาย
การบ้านนะคะให้นักเรียนนำคำควบกล้ำนะคะ รอเรือลอลิงวอแหวนมาเติมให้ถูกต้องนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเมื่อกี้นักเรียนได้ดูคำควบแท้แล้วใช่ไหมคะว่ามันใช้ยังไงแล้วก็มีตัวอะไรบ้างใช่ไหมคะมีตัวอะไรคะมีแค่กี่มีกี่ตัวอ่ารอเรือลอลิงแล้วก็วอแหวนแค่นี้เลยวันนี้ก็หวังว่านักเรียนนะคะจะเข้าใจมากขึ้นเนาะวันนี้ก็ พบกับมิงลาซื้อแค่นี้นะคะมิงลาซื้อตลาไปก่อนใจเชียร์นะคะ บ๊ายบายค่ะ